สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Champ Rider นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับหลายท่านนะครับที่คอมเมนต์มาบอกว่าให้ช่วยรีวิวกระเป๋าติดท้ายรถให้หน่อยนะครับ ได้ครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับ ก็กระเป๋าติดรถนะครับของที่ผมใช้ออกทริปเป็นประจำแล้วก็จะเป็นใบนี้ครับยี่ห้อนี้เลยครับ MOTO WOLF ขนาด 40 ลิตรนะครับ ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะครับก็เป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับที่ผมสั่งซื้อมานะผมสั่งซื้อมาจาก Shopee ตรงนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็ราคา 750 บาทนะเดี๋ยวส่วนลิงก์ต่างๆถ้าเกิดผมมีครับผมจะพยายามแปะไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะครับ ก็ใช้งานดีนะใบนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะว่าเขามีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับ มาดูด้านในกันครับด้านในของเขาก็จะมีสายรัดยางยืดมาให้นะครับ2เส้นนะครับแบบนี้เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับพวกข้อตรงข้อต่อต่างๆเนี่ย เหนียวมากแข็งแรงมากครับตัวนี้2เส้นนะครับแล้วก็จะมีสายสะพายข้างนะเอาไว้สะพายได้นะเผื่อใครอยากจะสะพายข้างก็ได้เหมือนกันเวลาเข้าโรงแรมนะเข้าที่พักต่างๆก็ใครขี้เกียจหิ้วก็สะพายได้ครับก็อีกหนึ่งเส้น มาก็ภายในก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะมีกระเป๋าเล็กๆนะใบหนึ่งนะครับไว้ใส่กระสางกันได้นะกันน้ำเหมือนกัน แข็งแรงนะซิปเขา ด้านในก็กว้างนะ ประมาณนี้เลย ส่วนใบนี้นะครับก็จะมีวาล์วระบายลมนะครับระบายแรงดันภายในนะครับให้ออกมาด้านนอกได้นะ ที่ใช้ก็ง่ายๆครับปิดเปิดปิดเปิด มาส่วนวิธีการใช้ครับง่ายๆเดี๋ยวเราจะลองเอานะครับจำลองเอาหมวกกันน็อกนะครับ AGV มาใส่ดูนะครับนี่เลยใบนี้นะครับเราจะเอาหมวกกันน็อกใบนี้นะครับใส่ดูว่าใส่ได้หรือเปล่าครับขนาด40ลิตรเนี่ย ก็ใส่ได้นะสบายๆนะ เหลือๆครับก็สังเกตดูนะเพื่อนๆก็จะมีพื้นที่ด้านข้างครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเหลืออยู่เยอะพอสมควรนะก็สามารถใส่ของจุกจิกได้อีกนะครับเสื้อผ้าผมว่ากระเป๋าใบนี้ที่ผมเคยเอาไปใช้งานมาเนี่ยทริป2วัน1คืนครับเสื้อผ้าสำหรับ2คนเนี่ยสบายๆนะส่วนวิธีการใช้ครับก็ง่ายๆนี่ครับใช้ตีนตุ๊กแกครับติดลงไปเลยรูด นะครับแล้วก็บิด พอบิดปุ๊บมันจะป่องๆนะ พอมันป่องเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็นี่ครับมีวาล์วระบายแรงดันภายในนะก็ปล่อยลมออกมาได้เลยครับ ก็จะ มีเสียงลมมานะปี๊ด จัดทรงใหม่ นะเพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมเนี่ยลมออกมาระบายมันให้หมดครับ พอหมดแล้วปุ๊บปิดเลยครับปิดวาล์วตัวนี้ ปึ๊บ เราก็เอาสายรัดตัวนี้มานะครับพับมันขึ้นมา สองฝั่ง นี่ครับจะมีคลิปสายรัดคลิปล็อกนะครับสองฝั่งล็อกเข้าไป ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ แค่นี้เองครับก็ได้แล้ว งั้นเราก็ลองมาไล่ลมกันอีกทีหนึ่งเปิดวาล์วนิดนึง ปึ๊บ ก็ปิดเลยครับลมออกหมดแล้วก็ปิดเลย ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะ เล็กๆกระทัดรัดนะครับเดี๋ยวเราลองเอาไปติดบนรถมอเตอร์ไซค์ของเราดูนะครับว่าพอติดแล้วอ่ะหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็พวกนี้ก็เก็บรายละเอียดครับก็เก็บให้มันเรียบร้อยนะ ปึ๊บปึ๊บ ติด เดี๋ยวเราไปดูกันบนรถเลยครับว่าติดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เอากระเป๋าที่เราแพ็คเมื่อสักครู่นี้นะครับเอามาไว้บนรถแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการรัดสายกันนะครับเนี่ยใช้สายรัดตัวนี้แหละรัดดูนะครับว่าวิธีการรัดเป็นยังไงนะไปผมไปให้ดูตรงนี้ก่อนหูรัดนะครับของเขาจะมีอยู่แบบเนี้ยอยู่4หูนะฮะ1 2นะครับ3และ4นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองรัดกันดูนะครับโอเคครับทุกคนเรามาเริ่มรัดกันเลยครับเริ่มจากนี้ก่อนหูนี้ก่อนแล้วกัน หูแรกนะ เราก็ร้อยเข้าไปธรรมดาครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ร้อยไขว้เลยฮะ เอามาใต้รถเราเนี่ยเลยมาแล้วมา นี่นะแล้วก็ร้อยไขว้ออกมาครับก็เกี่ยวเข้าไปแค่นี้เอง เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งหูมาอีกเส้นหนึ่งนะก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ ร้อยเข้ามาเกี่ยวตรงนี้ ก็เสร็จแล้ว โอเคตอนนี้เราก็รัดครบทั้ง4มุมแล้วนะครับก็รัดเสร็จปุ๊บแล้วก็จัดระเบียบให้ดีครับจัดความเรียบร้อยเช็คความแน่นนะก็แน่นอยู่นะลองเขย่าลองจับดูครับก็แน่นดีนะครับก็อย่าดูมุมข้างๆกันนะว่าติดแล้วจะเป็นแบบไหนนะเป็นประมาณนี้ครับติดกับเจ้า Honda CBR 650R นะครับหล่อเลยครับมุมนี้สวยๆเท่ๆนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็มารีวิวกระเป๋านะครับติดท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดครับที่กำลังจะตัดสินใจนะครับสั่งซื้อกระเป๋าติดท้ายรถสักใบหนึ่งนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ